อยู่ตรงไหนอะคะ
ผมอยู่ตรงจุดหมายแล้วอะครับ เขาใส่ชุดอะไรอะครับ
ใส่ชุดนักศึกษาค่ะ
ชุดอะไรนะ
ใส่ชุดนักศึกษาค่ะ
อ๋อชุดนักศึกษาโอเคครับผมเดี๋ยวน่าจะข้างหน้านี้เนาะเดี๋ยวเห็นคันเหลืองๆไหมครับ คันเหลืองๆคันเหลืองๆแล้วครับคันเหลืองๆเลยเห็นไหม
ใช่ปะเนี่ยพี่ พี่คนเล่นปะเนี่ย
เนี่ยคันเหลืองๆเนี่ยแหละ
แล้วคิดค่ารถหนูแพงวะเนี่ยพี่เพิ่ม
ไม่ครับขึ้นมาได้เลยขึ้นมาได้เลยเปิดได้ไหมเดี๋ยวเราไปเปิดให้น้องนะน้องเปิดประตูให้เป็นนะครับ อ่ะ โอเคขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ
ค่ารถจะคิดเพิ่มไหมเนี่ยพี่
<laughs> สวัสดีครับ
จะแพงสวัสดี
ไม่เพิ่มครับผมนี่ผมขับไปส่งให้ที่ไปกดไปไหนแฟชั่นไอแลนด์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้อยู่นี่เอง
เอาดีๆพี่
จริงๆจริงๆไม่พูดเล่นวันนี้
พูดเล่นไหมเนี่ย ค่ารถเท่าเดิมใช่ไหม
เขาเท่าเดิมครับแต่ว่าเดี๋ยวมีให้เพิ่มด้วย
ได้
<laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำค่ะ
ขออนุญาตอ่านวิดี